ไฮไลท์บันเทิง สวัสดีค่ะคุณผู้ดู พบกับสีในไฮไลท์บันเทิง สุดเซอร์ไพรส์โดนใจชาวด้อม ในแฟนด้อมพันธุ์แท้ ที่แฟนตัวจริงห้ามพลาด จนต้องยกให้เป็นอีกหนึ่งรายการระดับตำนานที่ทุกคนพูดถึง และคิดถึงกันอยู่ตลอดเวลา กลับมาทำให้ทุกคนได้ฟินกันอีกครั้ง ถือเป็นปรากฏการณ์รวมตัวเหล่าชาวด้อมของแต่ละศิลปินที่รัก ในแต่ละเรื่องราวที่ชื่นชอบในเรื่องเรื่องเดียวกัน กับการตอบคำถามสุดยอดแฟนดอมพันธุ์แท้ พร้อมของรางวัล big surprise เพียงโอกาสเดียวที่จะครอบครองในการตอบคำถามที่สุดท้าทาย พร้อมโมเมนต์ความฟินตลอดการแข่งขัน และที่ทำเอาชาวด้อมต้องกรี๊ดสนั่น คือการได้ใกล้ชิดศิลปินคนโปรดทั้ง 10 เรื่องราว แฟนด้อมพันธุ์แท้ อย่างบิวกิ้นและพีพี 4EVE Paper Planes Miss Universe Thailand โอ๊ตปราโมทอิงค์วรันธร วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย แอตลาส ไรอันกาดบัณฑิต และรายการชิงช้าสวรรค์ เตรียมเสียงกรี๊ดไว้รอ รับประกันความสนุกรู้ลึก รู้จริง ฟินยกด้อมแน่นอน
โอ้แฟนดอมพันธุ์แท้ครับ จริงๆ แล้วมันคือรายการแฟนพันธุ์แท้ original ครับ แต่ที่เพิ่มเติมคือความสนุกสนานที่ศิลปิน หรือว่ากลุ่มคนต่างๆ ที่มาเป็นหัวข้อในสัปดาห์นั้นๆนะครับ ก็จะได้พบปะกับเหล่าคนที่ชื่นชอบ คนที่คลั่งไคล้ในตัวเขาในกลุ่มของเขามากขึ้น และมีความสนุกสนานเป็นกันเองมากขึ้นครับ ก็จะไม่เครียดเหมือนเดิมแล้วแต่ว่าจะมีความสนุกสนานและใกล้ชิดมากกว่าที่เคยครับ แต่ละสัปดาห์ในรูปเกมก็จะไม่เหมือนกันเลย เกมต่างๆที่เราคิดมาก็เป็นเกมสำหรับศิลปิน หรือกลุ่มคนนั้นๆ โดยเฉพาะเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคนในรายการคนในสตูดิโอก็จะมีส่วนร่วมกับศิลปินคนนั้นๆด้วยเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นต้องติดตามว่ามันจะเกิดเกมอะไรขึ้นบ้างสำหรับทุกคนนะครับที่ เติบโตมากับรายการแฟนพันธุ์แท้นะครับ เรากำลังจะกลับมาอีกครั้งครับในรายการแฟนด้อมพันธุ์แท้ และสำหรับเด็กรุ่นใหม่ๆครับที่อาจจะเคยได้ยินมาบ้างว่าเฮ้ยมันเคยมีรายการแฟนพันธุ์แท้อยู่ ที่เป็นรายการสำหรับคนที่คลั่งไคล้ในหัวข้อนั้นๆครับคราวนี้เราจะกลับมาทำให้คุณได้รู้จักครับว่าแฟนด้อมพันธุ์แท้ ในหัวข้อนั้นๆ มีหัวข้ออะไรบ้าง และเป็นใครบ้างที่จะมาร่วมสนุกกันในรายการนะครับฝากติดตามด้วยครับ
สำหรับแฟนดอมพันธุ์แท้นะครับ ตอน PP Billkin นะครับ ผมยังไงฝากไปด้วยนะครับ
ฝากด้วยครับ
เออเหอะขนลุก ประทับใจไปกับทุกโมเมนต์พร้อมกันได้ ในรายการแฟนดอมพันธุ์แท้ ทุกวันพุธเวลา 20:05 น.เริ่มวันพุธที่ 25 ตุลาคมนี้ ปลุกความเป็นติ่งในตัวคุณออกมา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  ติดตามรายละเอียดได้ทางแฟนเพจ แฟนพันธุ์แท้ พรุ่งนี้สีจะมีไฮไลท์อะไรเด็ดๆ รอติดตามที่ในไฮไลท์บันเทิง